สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะตอนนี้นะคะ ก็ โอ้แปลงใหญ่ของนาแตนะ เรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วก็เหลืออีกแปลงข้างบนนะ โอ้ไม่มีรถ รอรถนะคะ ไปสีข้าว นี่คนนี้นะคะ เลิกงานก็หาอยู่หากิน ขัวหอยทุกคน โอ้
เห็นอยู่ได้หู
โอ้ตัวใหญ่อยู่นะเอ้ย เอออะโคไปโคไป <laughs> เงาเงาโอ้ถ้าเห็นแน่ก็งันอยู่ได้เนาะเห็นไม่เห็นจะค้าน หึตอกแตกแล้ว โอ้ตัวใหญ่แต่ยับ หึหึหึ ตัวเป็นหรือตัวตาย ตัวเป็น โอ้ได้การได้การ เออ มันอยู่จุ่มนี้ละ นั่น เห็นดินแข็งพัดดินแข็งพัดอันนั้นได้เนาะ
พอดีโขแล้ว
มันได้ซับฮะ
พอดีโขดิ
อืมแมนพอดีอ่อน หอยเป้าหอยเป้า แต่มันก็อยู่เป็นที่นะ
คือมองมันก็ได้ มันเป็นมองอยู่
มันไม่ได้อยู่ทั่วไปนะทุกคนกว่าจะได้
นี่
แมนบ่ยับ โอ้ ตัวอ้วนมาก
โอ้หอยโอ้หอย
โอ้อ้วนมาก ถ้ามันมีมันจะส่งสัญญาณเลย
บอก
ตอกแตกตอกแตก
ทำงานเสร็จก็หากับข้าว
ใช่หากับข้าวเย็น
กินแรง
แต่หอยขัวเนี่ยเอาแย้มเขาแช่อยู่บ่
ไม่
แช่ไหม
ไม่ต้องแสมันยังมีหนาวเขาเอาไว้อยู่
อ๋อเหรอ แบบเวลาเขาจะกินไหม
เออแสสิก้น
อ๋อ
ก็ล้าง
แต่ถ้าเราไม่กินนี่คือเก็บไว้ได้นานเลยแล้วเนาะ
นาน
มันจะไม่เน่า ถ้าโดนน้ำแล้วมันจะเน่าเนาะ
หนาว
อ๋อตัวอ้วนเลย อ๋อ ถ้าจะกินแล้วค่อยแช่แม่นบ่
ใครรู้ยังเห็นอยู่
อืม เจนั้นก็จงใจเลาะเลาะไปก็แย้ม
มันตัวใหญ่อยู่
มา หอยเชอรี่ คุ้มค่าอยู่มันตัวใหญ่ หั่นตกแตกตกแตกเลย
หอยมัน
บางทีก็เจอหอยปลอมแน่เนาะ <laughs> หอยเบาอะ
เบา
หอยมันเบา
เราต้องเบิ้ง
โอ้ อยู่มุมนี้หรือเปล่า
เนี่ย
โอ้นะโอ้แย้มนี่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 มันยังไม่ตายนะนี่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 
มันได้ที่เห็นยังเห็นแบบนี้นะมันยังได้
น้ำแห้ง อ๋อ บอก นี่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 โอ้แย้มนี่นี่ นี่นี่นี่เห็นฝาหอยเลย น่ะเห็นบ่ไก่หอยแล้วน่ะ
นี่บ่
น่ะตุดน่ะน่ะ โอ้ ลองดูลองดู คือมันอยู่ตรงนี้ หอยเชอรี่บ่ หอยขมตัวใหญ่มาก โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ หอยเปล่าบ่ หอยปลอมทุกคน <laughs> เจอหอยปลอม นี่ โอ้
เตะอันนี้นะ
อ๋อโอนเท่
ใหญ่ๆ
ได้เยอะแล้วนะคะคุณ กำหนึ่งแล้ว
ได้อยู่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูยายอุ่นเกี่ยวข้าว
ที่เขาในอุ่น
เนี่ย
ยายอุ่น
ใช่ยายอุ่นไม่ได้ทำนานะแต่ได้เกี่ยวข้าว
ลูกหลานทำให้
ให้ลูกหลานทำให้กินเพราะว่าแก่แล้ว
เราแก่แล้วเราก็
ตอนนี้นะคะเกี่ยวข้าวยายอุ่น นะคะเพื่อนก็ให้ลูกหลานทำนะคะทุกอันนี้แบบ เป็นแบบรถอุ้มนะทุกคน แต่ใส่กระสอบนะ อย่างที่มาเกี่ยวข้าวของย่าอาชีนะคือ อันนั้น เราเทใส่รถเลยแต่อันนี้เขาจะบรรจุใส่กระสอบให้ แล้วก็ขนขึ้นรถนะ โอ้เรือหลายแปลงเลยทุกคนนายอุ่นหนึ่งสองแต่แกก็แบ่งให้ ลูกแกแล้วล่ะนะคะแกก็ เป็นของแกอยู่ส่วนหนึ่ง เนาะก็แบ่งให้ลูกหลานทำ นี่นะตรงที่ ริมๆนะคะก็ใช้คนเกี่ยว เพราะรถเข้าไม่ถึง โอ้รอมาก็หลายวันแล้วนะ เพิ่งจะได้เกี่ยว อ๋อคือแค่เกาะมานะทุกคน ให้รถไม่เหยียบข้าวนั่นเอง ดูดิสังเกตนี่ กระสอบข้าวนะบนรถ ไวมากนะพนักงานเขาเยอะนะคะทุกคน ก็เกี่ยวจากริมๆนะมาหาตรงกลาง โอ้เขาขยันมากนะ เก็บข้าวนะคะที่รวงขาดนะ อันนี้เพื่อนก็ให้หลานนะคะบ้านกวนบุญเนาะมาทำ เพราะว่าแอดบัตก็ทำอีกแปลง ตรงที่ใกล้ๆนาของแม่พีนะคะตรงนู้น นี้เพื่อนก็ ให้หลานมาทำเนาะ แล้วก็แบ่งข้าวกัน เร็วมากนะทุกคน ของไอ้เบนซ์ก็ต่อคิวนะ แต่พอดีไม่ได้เกี่ยวสักทีก็เลยเกี่ยวมือนะ เห็นบอกว่าเกี่ยวข้าวทั้งกลางคืน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะคะ